ง่ายๆกับยาย SOPIN ค่ะ ช่วงนี้ยายจะมา เพิ่มมูลค่าให้กับหยวกกล้วยของเราค่ะ หยวกกล้วยอันนี้เมื่อเช้ายายก็เอาไส้มันจริงๆเนี่ยไป แกงเหลืองกับหมูสามชั้นไปเรียบร้อยแล้ว อันนี้เป็นส่วนที่ยังแก่ๆหน่อย นะมันอุ้มน้ำได้ดีค่ะพวกนี้นะยายเคยปลูกมะเขือพริกลงกระถางงอกงามดีค่ะนะใช้หยวกกล้วยอันนั้นเป็นต้นใหญ่ๆเลย แต่วันนี้โชคดีที่เรามีคนงานเลาะให้ แล้วก็ตัดแบบนุ่มๆเนี่ยค่ะ ใช้ เนี่ย คล้ายๆเคียวอ่ะมีดแบบนี้งอๆหน่อยดีมากๆเลย หาซื้ออีกไม่เจอไม่รู้ซื้อที่ไหนจำไม่ได้ แต่ดีมากๆบางแล้วก็ คมนะยายก็ตัดเป็นชิ้นๆ ตัดเป็นชิ้นๆแล้วก็ ยายก็จะปลูกมะเขือเนี่ยค่ะมะเขือเราเพาะไว้จนสูงแล้วปกติน่าจะเล็กกว่านี้ถึงจะปลูกได้ ส่วนใหญ่ยายก็ไปลงกระถางอย่างที่เห็นปล่อยคลิปไปเนี่ยค่ะแล้วก็ได้ผลดีด้วยนะตอนนี้ออกลูกแล้วก็รุ่นเดียวกันช่วงนี้ยายก็จะเอามาลงดินนะคะหลังจากที่ขุดหลุมพอประมาณแล้วนะคะ ช่วงนี้ช่วงเย็นเราก็เอาหยวกกล้วยอันนี้ค่ะรองก้นหลุม เพิ่มความชุ่มชื้นแล้วก็อุ้มน้ำได้ดีค่ะ แล้วยายก็จะเอา ดินหมักเนี่ยเรียกว่าปุ๋ยหมักแล้วก็ใส่เนื้อดินลงไปหน่อยหนึ่งแล้วก็เราก็จะวางไว้ โปะไอตัวหยวกกล้วย หลังจากนั้นเราก็วาง มะเขือของเราไปเลยค่ะ มะเขือนะ มะเขือของเราเนี่ยอันนี้เราก็จะปลูกอันนี้สองต้นมันอยู่ติดกันก็ไม่แยกแล้วกันปล่อยมันไว้อย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็เอา ดินตรงดินหมักเนี่ยค่ะยายหมักได้หลายเดือนแล้วนะคะเนี่ยมีขี้วงขี้วัวโปะลงไปช่วงนี้ โปะลงไปแล้วก็เอาดินเนี่ยดินที่เราขุดเนี่ยกลบลงไปค่ะเนี่ยกลบลงไปนะ เดี๋ยวเราก็จะใช้ไม้เนี่ย ประคองไม่ให้มันล้ม นะเนี่ย ยายก็จะปลูก พรุ่งนี้ถ้าแดดจัดเราก็จะเอาเข่งเนี่ย นะเข่งแบบนี้ค่ะ เข่งแบบนี้มาคลุมไม่ให้มันโดนแดดปะทะตรงๆเดี๋ยวมันก็จะเหี่ยวเนี่ยเราปลูกแค่นี้ ง่ายๆเรายังไม่ต้องใส่ปุ๋ยอะไรมากมายนะ พวกปุ๋ยต่างๆยังไม่ต้องให้รากมันแข็งแรงก่อนค่ะให้รากมันแข็งแรงเนี่ยเราก็กลบลงไปนะเดี๋ยวเราก็จะหาฟางมากลบอีกทีหนึ่งเพิ่มความชุ่มชื้นให้ด้านบนนะด้านบนเวลาเรารดน้ำเนี่ยมันจะได้ไม่แห้งจนเกินไปนะส่วนด้านล่างเนี่ย ด้านล่างก็จะเป็น หยวกกล้วย ดีดีมากๆเลยค่ะนะช่วงนี้ยายก็ ตัดต้นกล้วยเยอะเลยเนี่ย ให้ยายให้ดูสวนของยายเดิมเป็นต้นกล้วยเป็นกอกอเยอะเลยมันก็ทำให้มืดนะพอยายจะปลูกผักปลูกมะละกอมันก็ไม่ได้ผล เนี่ยยายก็ ให้เขามาโค่นค่ะโค่นแล้วก็หยวกกล้วยเนี่ยมาเป็นประโยชน์นะเนี่ย มา ทำกองไว้ตรงต้นมะละกอค่ะ นะให้มันชุ่มชื้น ทีนี้วันนี้ก็ยายก็พามาปลูก มะเขือ หลากหลายอ่ะของยายยายจำไม่ได้ว่ายายเพาะมะเขืออะไรไปบ้างนะเวลาเรากินเราก็เก็บไว้เม็ดนะหลายๆอย่างทั้งมะเขือเปราะมะเขือม่วงมะเขือยาวนะ แต่ไม่ใช่มะเขือพวงนะมะเขือพวงนี่เดี๋ยวยายจะปลูกต่างหากแต่ตอนนี้มีอยู่ต้นสองต้นละนะ เนี่ยเราก็จะ เอาดินใส่ลงไปเนี่ยก็จะได้แบบเนี้ย นะได้แบบนี้เดี๋ยวน้ำรดเอาฟางกลบ ฟางก็จิ้งเยอะเยอะได้มาฟรี ได้มาฟรี นะ ได้มาฟรี หลุมต่อมาเดี๋ยวพามาดูหลุมต่อมาขั้นตอนเราก็ไม่ยากอย่างที่บอกค่ะ นะ หลุมต่อมา หลุมต่อมา เอาเป็นว่าหลุมนี้ละกัน นะ เราก็ขุดไว้ละยายขุดด้วยพลั่วไว้เรียบร้อยละ ยายก็เอาดินออกดินเก่าออกข้างๆเนี่ยค่ะออกข้างๆ เหมือนเดิม ก็จะใช้หยวกกล้วย รองก้นหลุม ยายขุดไม่ลึกนะ ขุดไม่ลึก เนี่ยเราก็เอาหยวกกล้วยเนี่ย วางไว้ก้นหลุม แค่นี้ก็พอ อาจจะเพิ่มอีกนิดนึง เดี๋ยวเอามาเพิ่มอีกหน่อยนะคะ เพิ่มอีกหน่อยแค่นี้ค่ะ แค่นี้ แล้วเราก็ เอาดินหมัก ปุ๋ยหมักที่เราผสมไว้ ใส่ลงไป ใส่ลงไป เอามะเขือของเราค่ะ มะเขือ นี่ค่ะ วางไปเลยค่ะ วางลงไป เนี่ย แล้วก็ใช้ดินหมัก กลบไปก่อนค่ะ กลบไปก่อน จากนั้นเอาดินที่เราขุดขึ้นมาเนี่ยค่ะ กลบ กลบ นะแค่นี้เอง แล้วเดี๋ยวเอาฟางกลบบน แค่นี้เองไม่ต้องลึกมากค่ะ ไม่ต้องลึกมาก ถ้ามันจะล้ม นะ ถ้ามันจะล้มเอาไม้ไผ่สั้นๆที่เราซื้อมาเนี่ย มาประคองไว้ แล้วถ้ายอดมันแข็งแรงยายก็จะเด็ดยอด เด็ดยอดให้มันแตกนะ นี่ปลูกมะเขือ ชอบทำได้หลายอย่างมะเขือได้หลายเมนู ก็สรุปว่าวันนี้พามาปลูก มะเขือลงดิน โดยใช้หยวกกล้วยอ่อนๆลงก้นหลุม นะคะ ลองมาดูกันว่ามันจะงามแค่ไหน นะยังไงลงดินมันก็ดีกว่ากระถางนะคะ ดีกว่าอยู่แล้วนะ ดินมันเยอะ โอเคเดี๋ยวค่อยปลูกต่อ นะฝากแค่นี้แหละค่ะ ใช้ประโยชน์ของหยวกกล้วย ลงดิน ก้นหลุมงามแน่นอนอย่างน้อยเพิ่มความชื้นให้แก่ต้นไม้ของเราค่ะ นะเรารดน้ำไปพอมันย่อยสลายมันก็จะ อุ้มน้ำแล้วก็แฉะ นะแฉะอยู่ด้านล่าง ทำให้ดินไม่แห้งค่ะ ลองดูนะคะ ปลูกมะเขือทานกันในครัวเรือนค่ะ สุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีนะคะ